ไม่มีใครรู้ ว่าหนึ่งชีวิตของเรา จะยาวนานแค่ไหน และไม่มีใครรู้ ว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไร หลายคนวิ่งตามสังคมนิยมเพื่อเรียกหาความสุข สำหรับผม เรียกความสุขว่าการเดินทาง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สมุนไพรลาวัลย์ หลายครั้ง ที่ผมรู้สึกว่าตัวเองทำไมอยู่ไม่ติดบ้านเหมือนคนอื่น ทุกครั้งที่มีโอกาสมีวันหยุด ผมก็มักจะชอบขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนไกลๆสักแห่ง ไปในที่ที่เราอยากจะไป นั่นแหละครับ จึงทำให้เช้านี้ของผมมาอยู่ที่นี่ ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน สถานที่ที่ผมเคยได้แต่ขับรถผ่านอยู่หลายครั้ง ผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องแวะเข้ามาสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามของที่นี่สักครั้ง เข้าไปไกลไหมครับ อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ที่ฟังจากชื่อแล้วก็คงเดาไม่ยากว่าต้องเป็นภูเขาที่มีหน้าผาสูงชันคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มองดูเหมือนกับผ้าม่านผืนใหญ่ อยู่ในท้องที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น และอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย มีเนื้อที่ประมาณ 350 ตารางกิโลเมตร หรือ 218,760 ไร่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ แวะเข้ามา ดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า เคยแต่ขับรถผ่านนะครับทุกคน ยังไม่เคยขับรถเข้ามาดู ก็วันนี้ทริปนี้นะครับ เป็นทริปที่เราจะไป ดู ฟูจิเมืองเลยนะครับ ก็เป็นทางผ่านก็เลยแวะเข้ามาครับทุกคน ดูครับ ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะครับ ขับเข้ามา สวยอยู่นะ เนาะลี่ ดูครับ ในกล้องมันไม่ค่อยสวยอ่ะ แล้วมาดูของจริงสวยมากครับทุกคน ธรรมชาติความสวยงามของที่นี่เป็นแบบที่คิดไว้ และความสงบก็ยังคงมีเหมือนกันกับอุทยานหลายที่ หนังสือ หรือหนังสักเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด มักจะไม่ค่อยถูกโดนให้ความสำคัญ เพราะสิ่งนั้นอาจใกล้จนถูกมองข้าม หรือเพราะคนเรามักมีความเชื่อเดิมในหัวว่าสิ่งที่ดีนั้น เป็นสิ่งที่ไกลและใหม่ที่สุดไว้ก่อน จนบางครั้งก็ลืมคุณค่าสิ่งที่ใกล้ที่สุด ปั๊มตาหน่อยครับ ผมออกเดินทางต่อในช่วงบ่ายของวัน กับท้องที่เริ่มรู้สึกหิว จนผมรู้สึกว่าต้องหาร้านข้าวข้างทางเติมพลังให้ท้องอิ่ม ก่อนที่จะออกเดินทางต่อกับปลายทางของทริปนี้ที่ภูป่าเปาะ หรือที่หลายคนเรียกว่าฟูจิเมืองเลย เห็นป้ายว่าถ้ำโพธิสัตว์
ปิดเหรอคะ
แล้วค่ะ
ปิด
อันนั้นเข้าไปทางถ้าเข้าทางนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
มันเป็นถ้ำเหรอครับ
บ่อันมันเป็นถ้ำขึ้นไปนะมีพระพุทธรูป
อ๋อเลี้ยวเข้าประตูนี้เหรอครับ
เข้าไปเนี่ย จ้าจ้า
อ๋อ
นี่ไง เออเป็นถ้ำเหรอ นี่ถ้ำพญานาค
ผมยังคงเอ้อระเหยกับการแวะเที่ยวไปเรื่อยก่อนจะถึงจุดหมาย ทั้งที่ก็ยังไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนที่ไหน ผมแวะเข้ามาที่ถ้ำวัดโพธิสัตว์ สถานที่ที่ผมก็เพิ่งรู้หลังจากกลับมาหาข้อมูล ว่าที่นี่เคยถูกใช้เป็นโลเคชั่นสุดหลอนของภาพยนตร์เรื่องร่างทรง หนังสยองขวัญที่หลายคนคงรู้จัก และยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปกลับกว่า 900 เมตร ว่ากันว่าเส้นทางสุดหลอนของที่นี่ คือทางห้าแพร่งเมืองผีบังบด ที่ใช้ถ่ายทำในภาพยนตร์เรื่องร่างทรง ผมเดินทางต่อเข้าสู่หมู่บ้านผาหวาย อำเภอหนองหินจังหวัดเลย และได้แวะพักที่ภูผาฝ้ายรีสอร์ท โฮมสเตย์ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดที่จะขึ้นภูป่าเปาะในพรุ่งนี้เช้า ผมออกเดินทางในครั้งนี้ ซึ่งช่วงเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวเท่าไหร่นัก เพราะนี่เป็นฤดูที่จะเปลี่ยนเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว นั่นจึงทำให้บรรยากาศอาจจะดูแห้งแล้งสักหน่อย แต่นั่นก็อาจจะมีข้อดีที่ทำให้เรามีความเป็นส่วนตัว กับนักท่องเที่ยวที่น้อยให้ปล่อยใจเพลินๆไปกับทิวทัศน์ และบางครั้งบรรยากาศแบบนี้ก็เหมาะกับคนที่โนแพน ที่มักจะชอบ walk in ไปในที่พักต่างๆ มันเป็นความตื่นเต้น ความสนุกที่หลายคนไม่ค่อยได้ทำกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาฝ้ายรีสอร์ทนะครับ and โฮมสเตย์นะครับทุกคน ที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีแผนที่จะมาเที่ยวฟูจิเมืองเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ภูผาฝ้ายรีสอร์ทครับ บรรยากาศดีมากนะครับ มีลานกางเต็นท์ แล้วก็จะมีเป็นห้อง เป็นห้องส่วนตัวนะครับ ห้องพักสามารถเข้าพักได้ คืนละ1,000ครับ ไม่แพงครับ สวยมากเดี๋ยวเราพาเดินดูครับ ก็เหมือนเดิมจากการเดินทางทุกครั้งที่ได้เดินทางมาพักต่างถิ่น ที่ไม่มีใครเลยนอกจากเรา ผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญว่าทิวทัศน์จะแตกต่างกันไปตรงไหน แต่อาจจะให้ความสำคัญกับความคิดของตัวเองในเวลานั้นมากกว่าสิ่งอื่น บางครั้งเราก็เหงา แต่บางครั้งเราก็ต้องการอยู่ในมุมเงียบๆของตัวเอง และบางครั้งความเหงาของเรา ก็ดูจะเป็นเพื่อนได้ดีกว่าความคึกคืนในบางเวลา ความเงียบจะสรุปใจความสำคัญของชีวิตในช่วงเวลานั้นได้เป็นอย่างดี และบางครั้งเราก็ได้มานั่งเล่าชีวิตอันแสนน่าเบื่อของตัวเองให้ตัวเองได้ฟัง ว่าการเป็นมนุษย์นั้นเราต้องดิ้นรนกันขนาดไหน เพื่อให้ดูเป็นคนใช้ชีวิตได้คุ้มค่าในสายตาของตัวเองและสายตาผู้อื่น เป็นตลกร้ายอันดำมืดที่เคลือบไว้ด้วยคำว่าการเดินทาง วลีเด็ดที่ทำให้ชีวิตดูมีความหมายขึ้นมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องลงทะเบียนก่อนไหมครับ ลุง อ๋อ ไปได้เลยใช่ไหมครับ เช้าวันใหม่ ผมตื่นตั้งแต่เช้ามืด เพื่อมารอขึ้นรถที่จุดบริการนักท่องเที่ยวของชาวบ้าน ที่จอดรอนักท่องเที่ยวอย่างเราตั้งแต่เช้า เพื่อพาขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูป่าเปาะ จุดชมวิวฟูจิเมืองเลย สิ่งที่ค้างคาใจในการเดินทางในครั้งก่อน กำลังจะถูกเฉลยในเช้านี้ อดีตผมเคยมาที่นี่เพื่อเป็นทางผ่าน ด้วยเวลาที่เร่งรีบเลยทำให้การมาครั้งนั้นของผมไปไม่ถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่ นั่นจึงทำให้ผมอยากกลับมาที่นี่อีกครั้ง ตอนเช้า
หมอกอยู่นะลุงเนาะ
เมื่อก่อนในช่วงที่มีโอกาสได้เดินทางแรกๆ ผมเคยคิดว่าที่ไหนที่เราเคยได้ไปแล้ว ก็คงจะไม่มีโอกาสได้กลับไปบ่อยๆ เพราะอาจจะเป็นช่วงวัยที่อยากจะเที่ยวที่ใหม่ไปเรื่อยๆ แต่พอเอาเข้าจริงๆ ในชีวิตที่ชอบการเดินทาง การกลับมายังสถานที่เดิม ก็ไม่เคยเหมือนเดิม อาจเป็นเพราะฤดูกาลที่เคยได้มา ที่อาจไม่เหมาะจะเป็นสัมผัสแรก แต่กลับเป็นรสชาติปลายลิ้นที่ทำให้เรารู้สึกอยากกลับมา และซึมซับบรรยากาศในสถานที่เดิมอีกครั้ง ในอีกหลายจุดที่เรายังไม่เคยได้ขึ้นไป ดูเหมือนว่าคงไม่มีสิ่งไหนที่จะทำให้ผมขยันไปมากกว่าการท่องเที่ยวอีกแล้ว เมื่อเรานำพาตัวเองมาอยู่ในภาวะลำพัง การเต็มใจที่จะใช้เวลาอยู่กับบางสิ่ง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ จิตใจของเราก็มักจะเซ็นอนุมัติง่ายดายเสมอ คงจะต่างจากการที่ต้องถามความคิดเห็นใครหลายๆคน ที่บางครั้งก็นำพาเราไปทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ ซึ่งคงจะดีกว่า ถ้าการได้ออกเดินทางนั้นจะนำพาให้เราไม่หลุดออกจากเส้นทางของชีวิต และมองเห็นตัวเองได้ชัดเจน มากไปกว่าการมองเห็นผู้คนภายนอกผมกลับลงมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวในช่วงสายของวัน บรรยากาศตอนเช้าที่คุ้นเคย ความรู้สึกของนักเดินทางที่ได้จิบกาแฟอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ไม่ใช่บ้านของตัวเอง น่าแปลกที่รสชาติของกาแฟในต่างถิ่น กลับมีกลิ่นหอมกว่ากาแฟที่อยู่บ้านในเมืองของเรา นั่นคงเป็นเพราะความรู้สึกของคนที่ชอบการเดินทาง ผมกลับมาที่ภูผาฝ้ายรีสอร์ทเพื่อบอกลาและขอบคุณพี่เจ้าของโฮมสเตย์ที่ใจดีกับเราที่ให้ที่พักพิง ผมมอบผลิตภัณฑ์ลาวันแทนคำขอบคุณในการเดินทางครั้งนี้ ก่อนที่จะเดินทางต่อในจุดหมายของวันใหม่ ผมเดินทางกลับมาที่สวนผาหินงาม สถานที่ที่ผมเคยมาในครั้งอดีต การเดินทางกลับมายังที่เดิม ทำให้เราได้ย้อนคิดถึงตัวตนในครั้งก่อน ว่าเราประสบพบเจออะไรมาบ้างก่อนจะถึงวันนี้ อดีตเป็นสิ่งที่จะบอกตัวตนปัจจุบันเราได้เป็นอย่างดี ว่าเราเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนกับการเดินทาง ผมขึ้นรถอีแตนของชาวบ้าน พร้อมกับไกด์สาวตัวน้อยที่จะคอยให้บริการข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยว กับจุดหมายสุดท้ายที่เราจะไป นั่นคือภูเขาหินปูน หรือที่หลายคนเรียกว่าคุณหมิงเมืองเลย เพราะมีลักษณะคล้ายสถานที่ท่องเที่ยวคุณหมิงที่อยู่เมืองจีน ว่ากันว่าในอดีตพื้นที่บริเวณสวนผาหินงามนี้ เคยเป็นท้องทะเลมาก่อน และมีอายุมากกว่า 225 ล้านปี
นี้แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะลอดช่อง เดี๋ยวเราขึ้นด้านนี้ก็ได้
สวัสดีครับ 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 ผมค้นพบว่าการเดินทางที่ได้กลับมายังสถานที่เดิม วิวยอดเขาที่ตั้งอยู่เหมือนเดิม แต่กลับให้ความรู้สึกของผู้มาเยือนหน้าเดิมที่แตกต่าง นั่นอาจเป็นเพราะการเดินทางที่เคยผ่านมา ต่างจากผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่นิ่งกับจุดเดิม ที่อาจมองสถานที่เดิมด้วยความรู้สึกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเรายังค้นหาสิ่งใหม่อยู่ในพื้นที่เดิม นั่นแหละครับ เราถึงจะค้นพบวิธีที่ต่างออกไป